ผมจำได้ว่าปิดไปแล้วนี่
คุณอาจจะหมุนกลับด้านก็ได้
เป็นไปได้
ฉันทำเอง
เป็นไรไหม ผมดูหน่อย นิ่งๆนะ ยังดี ไม่เป็นไรแต่ว่านะ ช่วงนี้คุณต้องระวังหน่อย ตอนกินข้าวต้องระวังด้วย จังหลี่ เมื่อตอนปีใหม่ ผมถามในโทรศัพท์ว่า ใจของคุณยังอยู่ไหม ถ้าหากว่ายังอยู่
The star of mine, I see you in the
ผมจะเอาไปแล้วนะ
Have you ever dreamed about me before? Sitting under the skylight, away from the crowds. Your voice always brought me to be free, be brave. Every single time I find it hard to breathe, your star is on my heart.